สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆอีหลีค่ะพี่น้อง ก็คือคั่วปลากระป๋องใส่ใบหอมนะคะพี่น้อง หรือใส่ต้นหอมก็ได้ค่ะ ส่วนผสมค่ะ ปลากระป๋องสองป๋องเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมีใบหอมค่ะพี่น้องที่ป้าเราเอามาให้นะคะ เราไปตัดต้นมาให้ แล้วก็ผักอีตู่หรือใบแมงลักค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็มะเขือเทศเอามาแก้เลี่ยนค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลากระป๋องมันจะเลี่ยน มันต้องมีความเปรี้ยวในนิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ก็คือหอมแดงค่ะ กระเทียมพริกแห้งนะคะ ตะไคร้บ่ตำใส่เด้อค่ะ ตะไคร้สามารถเป็นท่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็โขลกพอหยาบๆค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้อง เหมือนเดิม ใส่ลงไปเลยค่ะ คั่วกันค่ะ คั่วพริกให้หอมค่ะพี่น้อง หรือผู้ใดสิหยอดน้ำมันลงไปจักหน่อยนึงก็ได้เนาะค่ะ แต่สำหรับของเยานี่จะบ่ใส่น้ำมันเลย เพราะว่าเอาเป็นคั่วแห้งๆ คั่วอาหารอีสานบ้านเฮา ใส่ปลาแดกปลาร้าประมาณนั้นค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะพี่น้อง เมนูที่สามารถจับต้องได้ สามารถเฮ็ดกินได้ค่ะ ในยุคประหยัดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ปลากระป๋องจักป๋องหนึ่งก็ได้ค่ะ <coughs> ใส่ผักต้นหอม ใส่ผักอีตู่ ใส่อิหยังไปนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ปลากระป๋องใส่ลงไปเลย ล้างถ้วยลงไปนำค่ะ <coughs> โอ๊ย กลิ่นฉุนแฮงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำประมาณคลุกคลิกแล้วค่ะ แล้วก็จะเติมด้วยตะไคร้ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศเป็นอีหยังที่สุกยากนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าคนหลายเพราะว่าปลากระป๋องเฮาสิมุ่นสิแหลกค่ะพี่น้อง ตามด้วยผงปรุงรสใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าสักนิดนึงค่ะ โอ้ย เผ็ดแฮงพี่น้อง เข้าจมูกเลย นี่ค่ะ ตามด้วยชูรสนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าปลากระป๋องมันจะมีความนัวอยู่แล้วนะคะพี่น้อง ที่จริงนะผงชูรส ชูรสอิหยังก็บ่ต้องก็ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราใส่ผงปรุงรสไปแล้ว แต่ว่าถ้าบ่ใส่ก็คือบ่แซ่บนะคะพี่น้อง มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง แบบว่าขอให้เหยาะใส่ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ซะเลยก็บ่เป็นตากิน นี่ค่ะ แล้วต้มไปเรื่อยๆ ก็ค่ะพี่น้อง ให้บักเขือเทศเฮาสุกคักๆ เนาะค่ะ ค่อยปิดท้ายด้วยใบหอมแล้วก็ผักอีตู่ เป็นเมนูที่ง่ายมากค่ะพี่น้องนะคะ แทนที่เราจะกินปลากระป๋องซื่อๆ แบบซอยหรือยำจั่งซี้นะคะ ถ้าเบื่อนะคะพี่น้อง สามารถมาเฮ็ดใส่เมนูได้ค่ะพี่น้อง คั่วปลากระป๋องนะคะ ใส่กับใบหอม ใส่ผักอีตู่ ผู้ใดมีผักชีลาวใส่ลงไปนำก็แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ บักเขือเทศนี่บ่จำเป็นก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าในตู้เย็นมันมีหลาย ก็เลยใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าเปรี้ยวบักเขือเทศแบบนี้จั่งใดมันก็เปรี้ยวบ่แฮงคือเราใส่บักนาวดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี้บ่ได้แนะนำให้ใส่บักนาวค่ะ เพราะว่ามันจะบ่แซ่บเลย เพราะว่ามีปลาแดกปลาร้าแล้วใส่บักนาวลงไปบ่แซ่บ ให้มันเปรี้ยวธรรมชาติ คือเปรี้ยวนี่แหละค่ะ บักเขือเทศนะคะ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หรือผู้ใดมักความหวานเพิ่มกว่าเก่าใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะพี่น้อง ตัดกันไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แนะนำดอกค่ะ เพราะว่าบางคนก็จะว่ามันหวานเลี่ยนๆ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบความหวานนี่ เพราะว่าปกติยาวยำปลากระป๋องยาวสิใส่น้ำตาลนิดนึงเด้อค่ะ เพื่อความนัวความหวานแทนชูรสนิดนึงนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ ทีนี้เราก็ปิดท้ายด้วยใบหอม ใบหอมนี่ค่ะพี่น้อง มันเป็นใบหอมที่ค่อนข้างสิแก่แน่นะคะ ที่ป้าลาวเด็ดออกให้มันต่อยอดนะคะพี่น้อง ยาวก็เลยสิต้มให้มันคักๆ อีกจักหน่อยนึงค่ะ เพื่อเติมด้วยผักอีตู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันคนๆ เอาขึ้นอะ มันจะหยาบแน่ สำหรับเฮากินได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่สำหรับป้าลาวสิหยำบ่ได้ เคี้ยวไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดเพื่อทุกคนให้กินได้นำเบิดค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่อร่อยได้ค่ะพี่น้องนะคะ เติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้อง ถ้าอยากแซ่บนะคะ ใส่กระชายลงไปก็สิกินกับอันนี้ได้เลยค่ะ ข้าวปุ้น หรือบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ จะใส่กินกับข้าวปุ้นได้ค่ะ น้ำหูน้ำตาไหล นี่ค่ะพี่น้อง มีความเปรี้ยวของบักเขือเทศอีหลีค่ะ อมเปรี้ยวหน่อยๆ นัวนิดๆ ค่ะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เฮ็ดนี่บ่แม่นว่ามาบอกมาสอนนะคะพี่น้อง เฮ็ดกินเจ้าของนี่ล่ะค่ะ มักจั่งใดก็ใส่ลงไปค่ะ ความแซ่บความนัวอยู่ที่เฮาค่ะ เฮ็ดให้ถืกปากเจ้าของค่ะ เอาละ ปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง คั่วปลากระป๋องใส่ใบหอมนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวจะไปตั้งให้เบิ่งคักๆ ว่าเป็นจั่งใด สีสันหน้าตา ยกออกจากเตาก่อนจ้ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูอาหารอีสานบ้านเฮา เมนูง่ายๆ เมนูประหยัดค่ะ คั่วปลากระป๋องใส่ใบหอมนะคะพี่น้อง ปลากระป๋องนี่เฮาบ่ต้องหั่นบ่ต้องอิหยังเลยค่ะ เดี๋ยวมันแหลกอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เอาไปเป็นโตเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบหอมนะคะ ใบหอม ต้นหอมเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่นะคะ ตะไคร้ค่ะ ตำพริกค่ะพี่น้อง พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดงพอหยาบๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะ ใส่น้ำปลาแดกปลาร้าลงไป ใส่ชูรสค่ะพี่น้อง เป็นเมนูที่แซ่บและสามารถเฮ็ดกินได้ค่ะพี่น้อง เมนูที่สามารถจับต้องได้นะคะ เมนูในยุคประหยัดค่ะพี่น้อง เมนูเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เอามาจั่งซี้กินข้าวได้เบิดหม้อเด้อพี่น้อง เพราะว่าแทนที่เฮาสิมายำนะคะ เฮามาเพิ่มความแซ่บ ความเด็ด ความนัวโดยการคั่วใส่กับผักอีตู่ ใส่ใบหอมนี่ค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บกว่ายำค่ะ สำหรับผู้ใดที่มักเมนูแบบนี้นะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าทุกเมนูทุกคลิปที่เฮ็ดลงไปนี่คือเฮ็ดแล้วกินค่ะ สามารถการันตีได้ว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ และที่เอามาบอกมากล่าวนี่บ่ได้เอามาสอนเป็นกิจจลักษณะหรอกค่ะ เฮ็ดกินเฮ็ดอยากนี่ค่ะ มักอีหยังก็ใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ตามแบบฉบับของเรานะคะพี่น้อง เอาละค่ะ มาค่ะ ทีนี้มากินข้าวกินน้ำด้วยกันนะคะ มื้อนี้เมนูบ้านๆ เมนูง่ายๆ ค่ะ คั่วปลากระป๋องใส่ใบหอม ใส่ผักอีตู่หอมๆ จ้า